ไปแล้วครับตอนนี้ก็ถึงขั้นที่2นะครับผม เขาก็เป็นเดินขึ้นกันอยู่นะครับผม เราก็วิ่ง นี่ <laughs> นี่ก็เป็นอันนานะ โหหินโคตรสวย
ถ่ายวิวรอบๆแล้วลง YouTube เดี๋ยวถ่ายปลาด้วยถ่ายปลากับอันนาวิ่ง
นี่นะครับผม
เราก็พูดไปเรื่อยว่า
ก็อันนาก็กำลังจะขึ้นไปบนเขา นี่ อันนายิ้ม
อันนาชูมือชู2 นิ้ว
ก็แต่เราจะตัดไปตอนที่ว่าขึ้นไปถึงวัด ก่อนนี้ก็ได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ
เอาอันนาชู2 นิ้ว
อาชู2 นิ้ว โอ้